มันต้องจังซี่พี่น้อง ใส่มันจังสิแซ่บ สวัสดีครับ สวัสดีพ่อพี่น้องสุผู้สุคนนะครับ พบพ้อกับผมจ่ากวางคือเก่าเนาะพี่น้อง มื้อนี้จ่ากวางเอาแหนมงัวนะครับ กับส้มตีนงัวพี่น้อง ส้มเท้าวัว ส้มตีนงัวพี่น้องครับ กับแหนมนะครับ แหนมงัวคือกันนะ เอา มันต้องจังซี่พี่น้อง ใส่มันจังสิแซ่บ พริกกะเหรี่ยงนำ กระเทียมเนี่ยนะครับ หอม แตง โอ้ หลายอย่างพี่น้อง มา มาพี่น้องมา แซ่บๆ นำกันกับจ่ากวางครับ เบิดเท่านั้น พริกกะเหรี่ยง โอ้ มันเป็นของคู่กันเนาะ คักพี่น้องเอ้ย ส้มๆ เผ็ดๆ ผสมใส่กัน โอ้ คันบ่ส้มก็สิบ่แซ่บ ถุงบิน <laughs> ส้มงัวพี่น้อง จะบอกส้มงัว บอกเสีย <laughs> ส้มวัว เอา เป็นไงบ้าง หัดแน่นเลย โอ้ มันจะบ่อยากให้กินทำไมพี่น้องบ้าง เบิ่ง บรรจุภัณฑ์ บรรจุภัณฑ์เพิ่นพี่น้อง <laughs> ห่อใส่ถุง ก้อนหนึ่งสามคำพี่น้อง แต่จ่ากวางคำเดียวครับ <laughs> เอาพอดีพองามพี่น้อง ก่อนจัก ลองดู จักหนึ่งนะพี่น้อง สงสัย มา เอาพี่น้องครับ เผ็ดถึงใจดีขนาด คันเป็นแหนมมันต้องจังซี่เท่านั้นพี่น้องครับ ต้องแบบนี้นะครับ แกล้มบักพริกหลายๆ เนี่ย แล้วก็กระเทียมนะครับ ผักกะสิบ่เท่าใดเนาะพี่น้อง มันบ่แม่นแนวที่ต้องกินกับแหนมพวกจังซี่นะครับ เอามาฝากพี่ต้อนน้องในมื้อนี้นะครับ ขอบพระคุณหลายๆ นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์นะครับ แล้วก็คอมเมนต์ทุกๆ คอมเมนต์มอบให้กับจ่ากวางทุกๆ มื้อ ขอบพระคุณหลายๆ พบกันในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ